สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel พาท่านผู้ชมมาชมเรือสองลำนะช่วยกันลากอยู่กลางแยกน้ำวนแล้วนะคะ น้ำกระแสน้ำเจ้าพระยาไหลแรง ดูสินิ่งนิ่งยังนิ่งอยู่อ๋อโคลงเคงเล็กน้อย ว้าว เร่งเครื่องหนีท่านผู้ชม <laughs> หนีน้ำวน ไหลเห็นไหมไหลไหลไหล โอ้ ดึงเรือโป๊ะถ่วงน้ำค่ะ ไปเร็วมาก เรือโป๊ะถ่วงน้ำนะคะ ต้องใส่น้ำไปเดี๋ยวจะไปลอดใต้สะพานสะพานเขตกรุงเทพ สะพานเตี้ยนะน้ำขึ้นสูงแบบนี้นะเดี๋ยวลอด ไม่พ้นนะคะเดี๋ยวเลื่อนนอนพัง สะพานกรุงธนก็เตี้ยโอ้ยหลายๆสะพานท่านผู้ชมสะพานนวลชวีสะพานจุดรังสิตก็เตี้ยนะคะ เรือตรงท้ายซับโสพลนัมเบอร์19เครื่องใหญ่ ลำใหญ่เครื่องแรง เร่งจนวีดเลยเครื่องวีดนะ สังเกตดูนะคะเอาเสาไฟบนหัวเรือลงนะคะเอาไว้ลอดใต้สะพานไม่นั้นเดี๋ยวลอดไม่พ้น ดึงไว้ลูกพี่ดึงไว้เรือมันเอียงเรือโป๊มันเอียง กลับมาแล้วนะคะ กลางสามแยกน้ำวน ดูสิเรือใหญ่ๆเครื่องแรงๆจะนิ่งไหม จะมีสั่นคลอนไหม <laughs> โคลงเคงเล็กน้อย ด้านหน้าก็ดึงนะคะด้านหลังดึงไว้นะคะแต่ไม่ได้เร่งเครื่อง เชือกตึงเป๊ะ บรรยากาศสามแยกวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะวันนี้น้ำระดับนี้ลงไปนิดนึง ลงไปน่าจะคืบนึงท่านผู้ชมดูจากบันไดนะคะ หรือจะเป็นช่วงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำทะเลหนุนก็ไม่ทราบได้ ลงไปหน่อยเองแหละ น้ำแดงแป๊ดเลยเจ้าพระยาไหลแรงมาก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ไปแล้วนะคะ